Armaf The Pride of Armaf กลิ่นโคลน Dior Sauvage ที่ดีที่สุดครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับ จากบ้านของ Armaf นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมไม่เคยรีวิว แล้วก็ไม่เคยรู้จักกลิ่นนี้มาก่อนเลยนะครับ แต่ว่าเขาบอกกันว่ามันเป็นกลิ่นที่โคลน Dior Sauvage เนาะซึ่งบ้านของ Armaf เนี่ยก็มีกลิ่นแบบที่เคยโคลนกลิ่นของ Dior Sauvage มาแล้วนะครับ เช่น Armaf Ventana เนาะหรือว่ากลิ่นอื่นๆอ่ะแบบ สองสาม กลิ่นนะครับเขาก็มีโคลนของ Dior Sauvage อยู่เนาะแต่ว่า ผมเนี่ยได้ไปเจอร้านร้านหนึ่งนะครับใน Shopee เนาะแล้วก็ ไปเจอตัวนี้นะครับก็คือ Armaf The Pride of Armaf นั่นเองนะครับ ซึ่งผมดมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันใกล้เคียงมันเทียบเคียงกับกลิ่นของ Dior Sauvage ที่เป็นตัว Eau de Toilette นะครับ แล้วก็ The Pride of Armaf เนี่ยเป็น Amber Spicy นะครับ Top Note นะครับก็จะมี Lemon Verbena นะครับ เลมอนแล้วก็เบอร์กามอตนะครับ Middle Note จะมี Nutmeg Cinnamon แล้วก็ Oak Moss นะครับ Base Note จะมี tonka bean วานิลา sandalwood นะครับ อันนี้คือจะเป็น Armaf The Pride of Armaf นะครับ แล้วก็อันนี้คือ Dior Sauvage ตัว Eau de Toilette นะครับ กลิ่นเปิดเนี่ยจะให้ความสดชื่นมากๆนะครับ จะให้ความสดชื่นของเลมอนของเบอร์กามอตอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีความ synthetic ที่แบบเล็กเล็กเล็กๆน้อยๆมากๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามีความ synthetic หรือว่ามีความ sharp ความแรงความฉุนอะไรเงี้ย กลิ่นตัวนี้จะไม่มีเลยนะครับ ก็คือเปิดมาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่มีความแบบค่อนข้างที่จะมีความธรรมชาติครับ แล้วก็เป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่แบบ underrate มากๆสำหรับของบ้านของ Armaf เนาะ แล้วก็รู้สึกว่ามีคุณภาพตัวหนึ่งเลยนะครับ เมื่อเทียบกับ Dior Sauvage เนี่ย ผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วเนาะว่า Dior Sauvage กลิ่นมันเป็นประมาณหน่อยประมาณไหนเนาะ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะแบบเคยดมมาแล้ว เคยแบบเดินผ่านคนนู้นคนนี้ก็น่าจะได้กลิ่นมาแล้วหรือว่าอาจจะเคยใช้เองก็ตามนะครับ กลิ่นของ Dior Sauvage เนี่ยเปิดมาจะมีความสดชื่น จะมีความ เป็น fruity citrus ที่มากกว่านะครับ แล้วก็เป็นกลิ่น ambroxan ที่ชัดกว่านะครับ แต่เปิดมาในตัวของ Armaf เนี่ยจะมีความสดชื่นที่แบบไม่ไม่ไม่ได้แรงไม่ไม่ได้ sharp เท่าตัว Dior Sauvage เปิดมาเนี่ย Armaf จะละมุนกว่า แล้วก็จะเป็นกลิ่นที่แบบไม่ได้แรงเท่าตัว Dior Sauvage นะครับ ถามว่าเหมือนกันไหม ผมรู้สึกว่าเหมือนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในในความที่เป็น Eau de Toilette เนาะ เพราะว่าเขาโคลนแบบผมไม่รู้สึกว่ามันเป็น Eau de Parfum เท่าไหร่ในตัวของ Sauvage นะครับ มันมีความสดชื่น มันมีความใช้งานง่ายๆ อย่างเงี้ยมากกว่านะครับ แล้วก็ longevity performance ของเขาเนี่ยผมว่าสูสีกันมากๆ Dior Sauvage Eau de Toilette เนี่ยไม่ได้เป็นกลิ่นที่บนผิวผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นกลิ่นที่ติดทนนานอะไรอยู่แล้ว ตัว Eau de Parfum เนี่ยติดทนนานมากกว่าเยอะนะครับบนผิวผมเนาะ ตัว Sauvage เนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับความเป็น Eau de Toilette ที่ผมว่าโอเคมากๆครับ แต่ว่าตัว Armaf The Pride of Armaf เนี่ยรู้สึกว่าประมาณเอ่อ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงก็เป็น Eau de Toilette ที่แบบไม่ได้แย่เกินไปแล้วก็แบบไม่ได้ดีมากขนาดนั้นครับ ก็ถือว่าแบบอยู่ในระดับกลางๆ อยู่ในระดับที่โอเคพอรับได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์เนี่ยผมรู้สึกว่า มันเป็นน้ำหอมที่มีความ versatility มากๆทั้งสองกลิ่นเลยนะครับ casual semi formal อะไรเงี้ยผมว่าสองกลิ่นนี้ทำได้ดีมากๆฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานสองกลิ่นนี้ตอบโจทย์มากๆครับไปเดทผมอาจจะมองว่าตัว Dior Sauvage ตัว Eau de Parfum อ่ะน่าจะเหมาะมากกว่าไปเดทไปเที่ยวกลางคืนเป็นงานทางการอะไรเงี้ยผมว่า Eau de Parfum ตอบโจทย์มากกว่านะครับที่ผมพูดไปเรื่อยๆเนี่ยก็เพราะว่าผมอยากจะให้น้ำหอมเนี่ยมันได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นครับแล้วก็จะมาทดสอบทีว่ามันจะเหมือนและแตกต่างกันมากขึ้นจากช่วงแรกไหมนะครับช่วงหลังที่ดมมาเนี่ย เหมือนมากๆนะครับเหมือนประมาณแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับเพราะว่า กลิ่นของ Armaf เนี่ยจะเริ่มมีความเป็น ambroxan จะเริ่มมีความเป็น woody จะเริ่มมีความหวานแบบวานิลา tonka bean ให้ความ creamy อะไรเงี้ยมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีความสดชื่นอยู่ในแบบช่วงแรกเงี้ยก็ยังอยู่นะครับ คือเป็นสองกลิ่นที่มีความคล้ายกันมากๆผมว่าประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับก็ราคาของ The Pride of Armaf เนี่ย ผมหาในไทยแทบจะไม่เจอกลิ่นของ Armaf ตัวนี้เลยนะครับแต่ว่า Armaf Ventana อย่างเงี้ยผมว่าอาจจะยังพอหาได้อยู่นะเออแต่ถ้าแบบว่ากลิ่นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าไม่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ไม่ไม่รู้จักกลิ่นนี้มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นก็อาจจะหายากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าตัว Armaf Ventana อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะหาง่ายกว่าแล้วก็อาจจะราคาอาจจะสูสีกันด้วยนะครับก็สรุปแล้วเนี่ยขอสรุปตรงนี้เลยแล้วกันว่ามันเป็นกลิ่นที่เหมือนกันมากๆนะครับของ Dior Sauvage เนาะแล้วก็ของ Armaf The Pride of Armaf นะครับแล้วก็ในเรื่องของราคาเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่ามากๆครับถ้าคุณหาตัวแบบ Armaf Ventana ได้หรือว่าหาตัว The Pride of Armaf ได้ผมว่าถ้าคุณชอบแนว Dior Sauvage ที่เป็นความ Eau de Toilette เนาะที่มีความสดชื่นมีความสว่างสว่างใช้งานง่ายๆ Everyday Scent เป็น Signature Scent ของคุณอะไรเงี้ยผมว่าตัว Armaf ทั้ง Ventana แล้วก็ The Pride of Armaf คือตอบโจทย์คุณมากๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อยากจะรู้นะครับว่าทุกคนเนี่ย เคยใช้ตัว Armaf The Pride of Armaf ไหมนะครับหรือว่าตัว Armaf Ventana เองก็ตามนะครับหรือว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงกับ Dior Sauvage Eau de Toilette แล้วก็ Eau de Parfum อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เช่นกันนะครับและอยากให้ผมเนี่ยรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนอีกนะครับจากบ้านไหนอีกจากบ้านอื่นก็ตามนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เช่นกันนะครับสุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ